สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชม หลวง พ่อฉิมนะเนื้อเงินโบราณที่เก่าที่สุด ตั้งแต่ประวัติศาสตร์ไทยที่เคยมีมานะเพื่อนๆเนื้อเงินนะเพื่อนๆนะเนื้อเงินถ้าเนื้อทองแดง ที่เขายอมรับกันก็จะเป็นหลวงพ่อกัน หลวงพ่อกันวัด พญาตใช่ไหมฮะหลวงพ่อกันวัดพญาตเนื้อทองแดงแต่ถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยถ้าเป็นเนื้อเงินที่เขายอมรับกันสากลนะก็จะเป็นหลวงพ่อฉิมแห่งวัดพาลานุภาพจังหวัดปัตตานีนะครับ นี่นะครับนี่ฮะเนื้อเงินแท้จะเป็นอย่างนี้โบราณเนื้อเงินโบราณนะครับอย่างนี้ อันนี้สมัยเมื่อ 92 ปีมาแล้วนะครับผม ตั้งแต่ปี 2476 แต่ถ้าเป็นหลวงพ่อกันก็จะเป็น 2467 ห่างกัน 10 ปีหลวงพ่อกันนะ101 ปีแต่หลวงพ่อฉิมอ่ะ92 ปีก็เป็นเนื้อเงินโบราณที่เก่าที่สุดนะ92 ปีนะ ถ้าเกิดว่าเหรียญไม่แท้จะบวมเพื่อนๆจะดูแล้วหน้าบวมหน้าบวมนะครับ แต่ว่าถ้าเหรียญแท้จะไม่บวมเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยฮะหูเหรียญก็จะหายไปเพราะว่าผ่านกาลเวลามานานแล้วห้อยจนหลุด เนี่ยฮะ โอเคอยู่นะฮะหน้าตา ครับ เพื่อนๆลองหาดู ลอง search ในอินเทอร์เน็ตดิหน้าบวมๆผมเห็นแล้วมีอยู่เหรียญ2เหรียญหน้าบวมๆเพื่อนๆแต่ถ้าหน้าไม่บวมเนี่ยต้องอย่างนี้ของแท้ต้องอย่างนี้เนื้อเงินต้องอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนี่คือเบอร์หนึ่ง ของเหรียญเงิน เบอร์หนึ่งเลยฮะยกให้เป็นเบอร์หนึ่งของเหรียญเงิน ถ้าเหรียญแท้นะเพื่อนๆต้องมาดูตรงนี้เบอร์หนึ่งเลยนะครับผมถ้าหลวงพ่อกันก็เบอร์หนึ่งก็จะเป็นเหรียญทองแดง นะฮะแต่ว่าเพื่อนๆต้องดูนะหลวงพ่อกันนี่โอ้โหเก๊เยอะเลยพอ มีราคาขึ้นมาหน่อยแล้วก็เก๊เยอะเลยนะ ตอนเนี้ย ถ้าเบอร์หนึ่งเหรียญเงินเหรียญเงินเนี่ยแพงกว่าเหรียญทองแดงนะราคาสูงกว่านะเหรียญเงินแท้นะเหรียญเงินแท้โบราณต้องเป็นอย่างนี้ สีออกจะดำๆถ้าผ่านกาลเวลามาแล้วนี่ฮะนี่ฮะนี่จะเป็นอย่างนี้หมดเนื้อจะเป็นอย่างนี้หมด นะครับ ถ้าเพื่อนท่านใดสนใจเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์หน้าราคาแล้วก็สนใจก็ลองทักแชทมาสอบถามราคา กันดูแล้วก็ นัดเจอกันได้คือของผมนี่นัดเจอได้หมดเพื่อนๆนัดเจอได้หมดไม่มีหรอกว่าขายแล้วก็ไม่สามารถนัดเจอมันไม่ใช่แล้วไอ้อย่างนั้นนะ ส่งมาก็หน้าไม่เหมือนแล้วเพื่อนๆถ้าส่งมาเนี่ยเอาไปเอาคลิปวิดีโอเข้ามาแล้วก็ไปเอารูปเข้ามาแล้วก็เอามาโพสต์ในโลกโซเชียลต่างๆทั้ง TikTok ทั้งเนี้ยทั้งแอปดำแอป ฟ้าอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานานะเพื่อนๆนะ แล้วก็แอปต่างๆนั่นแหละที่ไปอยู่ในโลกโซเชียลแล้วพอส่งมาคนละเรื่องคนละหน้ากัน บางทีแบบหน้าเพี้ยนตั้งแต่ตอนเอามาก็มีเพื่อนๆไปดูในแอปแดงอ่ะในแอปแดงแอปม่วงที่ขายแบบว่าใส่ตะกร้าก็มีหรือมาโพสต์ในโลกโซเชียล ถ้าเพื่อนๆเพื่อนๆเนี่ยเช่าพระเนี่ยซื้อพระเนี่ย เพื่อนๆจะไม่นัดเจอกันเลยเหรอ จะให้เขาส่งมันมาเลยเหรอผมดูแปลกๆนะบางทีแบบว่าเนี่ยบางทีคนขายพระก็เอามาเขาส่งมาเฮ้ยมันดูแปลกๆนะคุณกล้าส่งมา ไม่กลัวเขาเปลี่ยนพระเหรอ หรือว่ายังไงหรือว่าคุณทำขึ้นมาเองอย่างเงี้ยใช่ไหมเพื่อนๆบางทีมันดูออกไง คุณทำคอนเทนต์ขึ้นมาเองมันต้องนัดเจอเพื่อนๆ คนขายพระเนี่ยจะ หลักหมื่นหลักแสนเนี่ยเขาต้องนัดเจอแล้วไอ้หลักพันเขาก็ต้องนัดเจอบางทีคุณก็ไปซื้อที่ร้านใช่ไหมร้านเช่าพระ มันแปลกๆไงบางทีแบบผมดูแล้วแปลกๆว่าเฮ้ยไม่นัดเจอเนี่ยผมเนี่ยนัดเจอได้ ถ้าคุยราคากันแล้วว่าโอเคแล้วก็ดูแล้วมีตัวตนมีอะไรอย่างเงี้ยก็นัดเจอกันในห้างในอะไรอย่างเงี้ยกล้องวงจรปิดในห้างก็มีเยอะแยะใช่ไหมฮะคุณจะเปลี่ยนพระหรือว่าจะ จับพระแล้ววิ่งหนีอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> กล้องวงจรปิดมันมีนะ ใช่ไหมฮะมันก็จะหนีไม่ได้ไง แต่ถ้านัดในห้างเนี่ย แต่คุณมีวิธีผมก็อาจจะมีวิธีอีกเข้าใจไหมเราก็ต้องเตรียมไว้แผน1แผน2แผน3แผน4ต้องเตรียมไว้ตลอดเวลาเพื่อนๆมิจฉาชีพมันเยอะ ใช่ไหมแผน5ผมก็มี ผมนี่โอ้โหวิธีการคิดนี่รอบคอบนะเพื่อนๆนะ แล้วเราไปเจอกันในห้างแล้วก็นัดเจอกันดูพระดูอะไรกันอย่างเงี้ย เข้าใจไหมเพื่อนๆเนี่ยต้องดู เนื้อเงินแท้ มีอยู่เหรียญเดียวเพื่อนหาไม่เจอแล้วเพื่อนๆต้องมาหาที่ผมนี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมานัดเจอกันนะเพื่อนๆนะถ้าสนใจก็ลองดูมันหาไม่ได้แล้วแล้วก็ไปอันนี้ของผมไม่ได้เลี่ยมเลยนะอันนี้ของผมเองเลยนะไม่ได้ไปเอาก๊อปปี้ของใครมานะเพื่อนๆถ้าอยากจะดูเนี่ยผมส่งให้ดูแล้วก็ถ่ายในมือผมก็ได้ให้ดู ถ่าย คู่กับเหรียญบาทก็ได้แค่บอกมาว่าถ่ายคู่กับอะไรถ่ายคู่กับเหรียญบาท ถ่ายคู่กับเหรียญ5ถ่ายคู่กับในมือผมให้ผมถืออยู่อะไรเงี้ยได้หมดนะเพื่อนๆนะแต่เพื่อนๆต้องมีตัวตนหน่อย เพื่อนๆอาจจะต้องเป็นตัวมีตัวตนหน่อยเป็นเซียนพระหรือผมเข้าไปดูแล้วเพื่อนๆมีคลิปวิดีโอครอบครัวของคนที่ผมจะคุยอย่างเงี้ยผมเข้าไปดูโปรไฟล์โอเคมีครอบครัวมี หรือว่า โพสต์เรื่องงานเรื่องอะไรของเพื่อนๆอ่ะต่างๆนานาอะไรเงี้ยมันดูแล้วมันมีความน่าเชื่อถือเราก็จะได้อ๋อจะไปคุยกับคนนี้เราจะได้แคปหน้าจอแคปอะไรกับคุณไว้ก่อนเข้าใจไหม เป็นหลักฐานไว้ก่อนอะไรเงี้ยนี่ของเราก็มีเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงช่องของเราอะไรเรามีอยู่ตลอดเวลาเราเปิดช่องมานานแล้ว นะเพื่อนๆนะถ้าสนใจเนี่ยหลวงพ่อฉิมหน้าตาต้องเป็นอย่างนี้ไม่บวม ไอ้ที่บวมเนี่ยเพื่อนๆปั๊มมาปี40ถึง2540ถึง 2,500 กว่าๆนั่นแหละเพื่อนๆ 2,500 ตั้งแต่550 ขึ้นไปเนี่ย ตรงช่วงนั้นจะบวมเหรียญเนี่ยจะปั๊มแล้วบวม แต่ถ้ามาช่วง 60 เนี่ย 60 ขึ้นไปเนี่ยจะไม่ค่อยบวม เหรียญจะไม่ค่อยบวมนะเพื่อนๆนะแต่เป็นเหรียญใหม่ เนื้อนี่ดูรู้เลย เนื้อใหม่ คุณไปทำยังไงมันก็ดูเนื้อใหม่ได้ ใช่ไหมเพื่อนๆดูง่ายมันไม่ใช่ดูยากหรอก คนเราเนี่ยเวลาส่องพระเนี่ย คุณต้องมีพระแท้แล้วคุณต้องเก็บไว้ของเก่าๆแล้วคุณเอามาส่องบ่อยๆ คือมันจะซึมไปในสมองเลยนะมันจะซึมไปในร่างกายคุณไปหมดเลย ทุกอนูขุมขนฮะ มันดูแบบมันดูแป๊บเดียวก็รู้ครับเพื่อนๆดูนิดเดียวก็รู้ แล้วคุณไม่ต้อง มาเม้ม เก๊ตาเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไอ้คนพวกนี้ไม่มีการศึกษา ผมบอกได้เลยไม่มีการศึกษา เรียนจบป.6 มา <laughs> ไม่รู้ว่าเรียนจบหรือเปล่าอ่ะอย่างบางทีเพื่อนๆนะคนมีการศึกษาเนี่ยเขาแค่ส่งเป็นรูป มีการศึกษาหน่อยส่งแค่เป็นรูปยิ้มยิ้มนี่ก็รู้แล้วว่าคุณหมายความว่ายังไงใช่ไหมไอ้คนมึงจะมาพิมพ์เก๊ตาเปล่า ไม่ใช่เพื่อนๆไอ้อย่างเงี้ยคนไม่มีความรู้ไอ้คนพวกเนี้ย คืองานก็ไม่มีทำวันๆเนี่ย คือมันไม่วันๆเนี่ยขอแม่กินอยู่ บางคนอายุ60นี่ยังขอแดกแม่อยู่ขอหากินกับแม่อยู่เลยยังมีเพื่อนๆมีเยอะแยะ60 70ยังขอแม่กินขอตังค์กินข้าวอยู่ เข้าใจไหมเพื่อนๆเราไม่ต้องไปพูดถึง40 30เลยโอ้โห60 70นี่มันยังขอตังค์กินข้าวอยู่เลยมาเม้มผม เนี่ยมันโอ้โหเก๊ตาเปล่าคุณมาคุยกับผมทักเข้ามาทักแชทเข้ามาแล้วนัดเจอผม แล้วผมจะได้คุยกับผมเข้าใจไหม คุณมัน แค่เศษเสี้ยวผมอะสมองอะนะบางทีมาเม้มเศษเสี้ยว <laughs> นะจริงๆหน้าตาก็ ดูก็ไม่หล่อแล้วยังแม่ยังมาไม่ มึงนี่ไม่ได้เรื่อง เอาแค่นี้ก็แล้วกันนะเพื่อนๆนะโอเคถ้าใครสนใจก็ลองทักแชทกันเราคุยกันภาษาคนน่ะ คนที่มี ความรู้คนที่มีประสบการณ์ในชีวิตเข้าใจไหมไม่ใช่แม่ง อะไรก็ไม่รู้ขยะที่ไหนก็มาก็ไม่รู้ผม โอเคนะเพื่อนๆนะสวัสดีครับอย่าลืมติดตามรับชมรับฟังผมเรื่อยๆนะกดติดตามได้กดหัวใจเราก็ได้เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย มากดเม้มกดหัวใจกัน ดูแล้วมันโลกมันสวยงามโลกมันไม่ใช่ไม่สวยงามคุณมาเม้มพระเก๊พระแท้ไปเม้มใครก็ไม่ได้คุณเข้าใจไหมพระแก๊เก๊ตาเปล่านี่ไปเม้มใครไม่ได้หรอก เข้าใจไหมคุณแสดงถึงความคิดถึงความรู้ของคุณที่คุณได้รับการศึกษาได้เรียนมาอะไรเงี้ยหรือพ่อแม่คุณสั่งสอนมาเนี่ยมันรู้เลยไงคุณเข้าใจไหม มัน ใช้ไม่ได้เข้าใจไหม คุณหน้าตาคุณไม่หล่อด้วยแล้วก็ผิวพรรณไม่ดีด้วยแล้วถ้ามาเม้ม มีปมด้อยผมบอกดูแล้ว ขอตังค์พ่อแม่กินข้าวอยู่อายุ60 70อย่างเงี้ย ไอ้40 30ไม่ต้องไปพูดถึงเลย ถ้าเม้มอย่างเงี้ยขอตังค์พ่อแม่กินข้าวอยู่การศึกษาไม่มีนะเพื่อนๆโอเคนะสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมรับฟังนะ